พบกับผมอีกแล้วนะฮะกับ Ari Boot Room นะฮะเราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลมาไว้หน้าจอของคุณนะฮะแล้ววันนี้ตอนนี้ผมได้นำสตั๊ด2รุ่นนะฮะมาจากส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะนั่นก็คือ Mizuno Ignitus 4 และ Mizuno Basara โฉมใหม่นะฮะเราไปดูความสวยงามก่อนดีกว่าครับว่าเจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยสวยงามแค่ไหนไปดูเลยกันเลยครับ เป็นไงฮะความสวยงามของเจ้า Mizuno Ignitus 4 แล้วก็ Mizuno Basara ครับเอาละฮะอยู่ในมือผมแล้วนะฮะนี่คือ Mizuno Wave Ignitus 4 นะฮะผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่สุดยอดมากตัวหนึ่งเลยนะที่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเพราะปกติแล้วเจ้า Ignitus 4 Ignitus นะฮะเจ้า Ignitus เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับผมบอกได้เลยว่าความคลาสสิกของมันผสมผสานกับเทคโนโลยีเจ้าตัวนี้นี่ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะถ้าได้ดูกันคร่าวๆเนี่ยเลยนะครับข้างนี้จะเป็นสังเคราะห์นะฮะและอีกข้างหนึ่งจะเป็นหนังจิงโจ้แท้คุณภาพดีเลยนะฮะพูดไปแล้วนะฮะถึงหนังสังเคราะห์กับหนังญี่ปุ่นที่กระชับแล้วก็ยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มสบายมากนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้มาถึงเทคโนโลยีของมันดีกว่านี่เลย แถบตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่า multi directional spin panel นะฮะนั่นก็คือแถบปั่นนั่นเองนะฮะและอย่างที่เขาเรียกว่าปั่นโค้งๆนะฮะก็คือใช้ตรงนี้นั่นแหละในการปั่นนะครับมาพูดถึงส่วนที่2นะฮะนั่นเขาเรียกว่า Mukaiten นะฮะนี่เลยพื้นที่บริเวณนี้นะฮะเขาเรียกว่า non spin area นะฮะนั่นคือเวลาเราสัมผัสบอลจับบอลนะสมมติลูกส่งบอลมาเป็นลูกหมุนเป็นลูกสปินกลับมาส่วนตรงนี้นะฮะจะทำให้ลดแรงการสปินนะฮะผมบอกเลยการให้ท่านจับบอลได้ดีขึ้นแล้วก็เล่นต่อไปได้อย่างสบายเลยนะฮะสำหรับเจ้าส่วน area ตรงนี้นะฮะ Mukaiten นะครับเรามาถึงอันนี้นะฮะช่วงที่3ตรงนี้นะฮะบริเวณตรงนี้นะที่เป็นตาสัญลักษณ์มิซูโน่ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแผ่น control ลูกฟุตบอลนะฮะนั่นก็คือการที่เราจะจ่ายบอลนะพื้นที่ตรงนี้สำคัญมากในเวลาลงสนามนะใช้ถึง 80% เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่แหละจะทำให้เราส่งบอลได้แม่นยำแล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับสำหรับ area ตรงนี้เรามาพูดถึงชุดพื้นปุ่มกันบ้างนี่เลยนะครับก็ยังเป็นชุดพื้นปุ่มแบบใบมีดคงเอกลักษณ์ของเจ้า Wave Ignitus ไว้นะเป็นชุดพื้น Wave นะครับแล้วก็ยังคงแบบ Ignitus ไว้เช่นเดิมนะฮะเพื่อรองรับแรงกระแทกที่ดีนะครับสำหรับเจ้าพื้นชุดนี้นะฮะสำหรับพรีเซนเตอร์นะฮะของเจ้าตัวนี้นะฮะ Ignitus 4นะที่ใส่ก็มีเคซุเกะฮอนดะนะครับแล้วก็มายะโยชิดะนะครับของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ แล้วมาพูดถึงสำหรับแฟชั่นเลยดีกว่า ผมบอกเลยนี่เอามาอีกคู่นึงแล้วนะฮะ เป็นอีกสีหนึ่งนะครับนั่นคือสีส้มดำผมบอกเลยเขาใช้ลักษณะของคำว่า two tone เข้ามาเล่นนะฮะในการที่ใช้ผสมผสานในตัว Mizuno Wave Ignitus 4 ตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าสวยงามจริงนะมีทั้งสีส้มดำแล้วก็สีขาวดำนะครับผมบอกโอ้โหคลาสสิกแฟนๆคงอยากรู้นะฮะว่าเจ้า Mizuno Wave Ignitus 4 เนี่ยราคาเท่าไหร่นะฮะราคาอยู่ที่ 9,290 บาทนะครับราคาถือว่าสูงแต่คุณภาพของหนังจิงโจ้จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เทคโนโลยีที่อยู่ในรองเท้าเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมาะสมกับราคามากนะฮะเจ้าตัวนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเรายังมี Mizuno Basara อีกหนึ่งตัวนะที่จะมารีวิวกันไปดูกันเลยดีกว่าว่าความสวยงามของมันเนี่ยเป็นยังไง อยู่ในมือผมแล้วนะสำหรับเจ้าตัว Mizuno Basara 101 นะฮะนี่ก็คือชื่อของมันนะฮะบอกได้เลยว่าตัวแรกก่อนหน้านี้นะจะเป็น Mizuno แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นหนังสังเคราะห์แต่ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นเวอร์ชันหนังจิงโจ้โดยมีพรีเซนเตอร์นะฮะเป็นเล่นอยู่ที่อังกฤษเลยนะฮะชินจิโอกาซากินั่นเองนะบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย โอ้โหมาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะฮะดูความนิ่มบอกได้เลยว่าหนังจิงโจ้ตัวนี้นิ่มมากนะครับซึ่งน้ำหนักเจ้าตัวนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ190 กรัมไซส์270นะครับก็ประมาณนี้นะฮะถือว่าเป็นหนังจิงโจ้ที่เบานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงว่าเทคโนโลยีในตัวนี้เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างดีกว่า เรามาพูดถึงส่วนแรกนะฮะนั่นคือ upper ของมันนะฮะที่เขาเรียกว่า Dynamotion Fit Upper นะฮะเป็นโอ้โห upper ที่นิ่มนะฮะสามารถปรับให้เข้ากับการขยับของหน้าเท้าได้อย่างเป็นธรรมชาติเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเมื่อกี้พูดถึง upper ด้านหน้าแล้วนะฮะเรามาพูดถึงนี่เลยนะฮะด้านข้างนี่เลยนะครับนี่บริเวณนี้สีดำเนี่ยนะฮะ นี่เลย เขาเรียกว่า R Fiber Control Technology นะฮะเป็นเทคโนโลยีเส้นใยไฟเบอร์บริเวณกลางลำเท้าที่มีหน้าที่ขึงตัวรองเท้าให้ตึงแนบชิดติดกับชับกับเท้าของเรานะฮะเพื่อความกระชับเท้าและ support ทุกการเคลื่อนที่เลยพูดถึง upper พูดถึงอะไรไปแล้วนะฮะเรามาพูดถึงชุดพื้นกันบ้างนะฮะชุดพื้นของเจ้าตัว Basara 101นี่เขาเรียกว่า Deflex Groove นะฮะเวลาออกตัวนะครับในการสปริงตัวในการวิ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็วเลยพูดมาขนาดนี้แล้วนะฮะสำหรับเทคโนโลยีต่างๆความนุ่มของหนังจิงโจ้กระชับพื้นปุ่มที่ดีนะครับราคานะครับของเจ้าตัวนี้ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลย Made in Japan อยู่ที่ 9,290 บาทครับสำหรับแฟนๆนะที่สนใจนะสามารถมาทดลองรองเท้าได้ที่ร้านอาริทุกสาขาเลยนะครับสำหรับเจ้า Mizuno Wave Ignitus 4 แล้วก็ Mizuno Basara 101 นะฮะสามารถหาลองกันได้แล้วนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเราเหมาะกับรองเท้าคู่นี้หรือเปล่า ครั้งหน้านะฮะผมจะเอาอะไรมารีวิวให้พวกคุณนะฮะสามารถติดตามกันได้นะฮะที่ AriBootRoom เราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลไว้ที่หน้าจอของคุณครับ